titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ล่าสุดมีรายงานว่าตำนานลั่วหยางของหวังอี้ป๋อจะออกอากาศในเกาหลีใต้ การออกอากาศ2ช่องทางบนทีวีและเครือข่าย ทั้งเสียงต้นฉบับและคำบรรยาย แฟนๆต่างประเทศแสดงความคิดเห็น และคาดหวังอย่างมากเกี่ยวกับหวังอี้ป๋อในบทบาทของไปลี่หงอี้ พวกเขาบอกว่าคุณภาพเทียบได้กับภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ พวกเขารู้สึกว่าภาพลักษณ์ของหวังอี้ป๋อนั้นดีมาก และเสียงต้นฉบับก็ยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ และกล่าวว่าอย่าลืมใส่ซับไตเติลด้วยนะ ผลผลิตทางวัฒนธรรมได้รับการยกย่อง เป็นเกียรติที่สามารถนำพลังบางอย่างมาให้คุณได้ หวังอี้ป๋อกำลังเตรียมตัวสำหรับละครเรื่องต่อไปของเขา ตั้งแต่เขาเสร็จสิ้นการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนิรนามจบไป เมื่อไม่กี่เดือนก่อน ในขณะเดียวกันเขาต้องถ่ายทำสื่อส่งเสริมการขายมากมายสำหรับแบรนด์ที่ได้รับการรับรอง และเตรียมพร้อมสำหรับงานที่เกี่ยวข้องในช่วงปลายปี ซึ่งเป็นช่วงเวลายุ่งมากจริงๆสำหรับเขา ตอนนี้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กับเวลาเริ่มต้นของละครเรื่องใหม่ ที่มีข่าวลือก่อนหน้านี้ และมีข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานใหม่ ตามที่ผู้คนคุ้นเคยกับเรื่องนี้กล่าวไว้ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะมาถึงของเขาก็คือ เรื่อง The King of the Sky ของหันหาน และเป้าหมายของละครโทรทัศน์เรื่องนี้ มาจากภาพยนตร์คลาสสิกอเมริกันเรื่อง Rising Cloud มีรายงานว่าสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ในกานซู ทุกคนต่างก็ค้นหาว่าหวังอี้ป๋อกำลังถ่ายทำละครเรื่องอะไร และเขาอยู่ที่ไหน หลังจากรับประทานอาหารในงานเลี้ยงอาหารค่ำกับชาแนลเสร็จ ปรากฏว่าหวังอี้ป๋อได้เข้าร่วมกลุ่ม การถ่ายทำราชาแห่งท้องฟ้า และหัวข้อก็คือการบิน ซึ่งถ่ายทำในกานซู ที่มีทะเลทราย เมื่อได้ฟังแล้วชาวเน็ตหลายคนเข้าใจอย่างถ่องแท้ ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะยุ่งยากมาก และคาดว่าสัญญาณไม่ค่อยดีนัก จึงทำให้หวังอี้ป๋อคึกคักในธุรกิจ ที่คาดว่ายังไม่เสร็จก่อนออกเดินทาง ซึ่งทำให้แฟนๆหลายคนกังวลว่าหวังอี้ป๋อจะทนทุกข์และลำบากมากในกานซู เพราะพวกเขาจำได้ว่าอากาศในกานซูค่อนข้างแห้งแล้ง มีแหล่งน้ำไม่เพียงพอ และเป็นที่ราบสูงสีแดง ชาวเน็ตบางคนถึงกับบอกว่า พวกเขาจะขี่อูฐเมื่อพวกเขาเดินทาง บังเอิญหลังจากที่ข่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้ดึงดูดผู้คนจำนวนมากที่ชอบหวังอี้ป๋อและติดตามทางออนไลน์ สิ่งนี้ทำให้แฟนๆของหวังอี้ป๋อจำนวนมากในกานซู รู้สึกกังวลและออกมาชี้แจงข่าวลือบนอินเทอร์เน็ต ว่าสภาพแวดล้อมในกานซูไม่ใช่สิ่งที่ชาวเน็ตคิด และเป็นมิตรกับหวังอี้ป๋ออย่างมากค่ะ เป็นเรื่องตลกจริงๆที่ทุกคนกังวลมากไป พวกเขาคิดว่าพวกเขาออกไปข้างนอกด้วยการขี่อูฐและอินเทอร์เน็ตก็ดีมาก และการสื่อสารก็ราบรื่น คำตอบของชาวเน็ตในกานซูทำให้หลายคนถึงกับหัวเราะ พวกเขากังวลมากไป พวกเขากำลังจะเป็นแม่ของหวังอี้ป๋อ ในหมู่แฟนๆของหวังอี้ป๋อมีแฟนแม่มากเกินไป และกังวลเกี่ยวกับความทุกข์ของลูก เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่ความกังวลแบบนี้ก็มากเกินไป หลังจากอ่านคำตอบของคนในท้องถิ่นในกานซูแล้ว หลายคนรู้สึกกังวลและตลกเล็กน้อย ถ้าหวังอี้ป๋อเห็นข้อความดังกล่าว เขาอาจจะเริ่มบ่นเกี่ยวกับแฟนๆของเขาอีกครั้ง เพราะเขาติดดินเกินไป เขาไม่รู้อะไรเลย นอกจากนี้หลังจากที่รู้ว่าหวังอี้ป๋อกำลังจะถ่ายทำภาพยนตร์ในทีมกองทัพอากาศ แฟนๆก็เริ่มเก็บตัวอย่างในตอนพิเศษของ King of the Sky ได้เปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินดังกล่าว บางคนกล่าวว่าพ่อตาของฉันเคยเป็นนักบินเรือ เพราะมีแผลที่ศีรษะ จึงไม่ถูกเลือกให้เป็นนักบิน เขาบังคับภาคพื้นดินและดึงนักสู้ เครื่องบินไอพ่น สนับสนุนโลจิสติกส์สำหรับการควบคุมอุทกภัยในปี 2541 และขบวนพาเหรดทหารครบรอบ 50 ปี เที่ยวบินของนิวซีแลนด์ในปี 2560 เป็นต้น จะเห็นได้ว่าแฟนๆของหวังอี้ป๋อภูมิใจมาก ดูเหมือนว่าทุกคนจะตื่นเต้นกับการวอร์มอัพภาพยนตร์เรื่องใหม่ของหวังอี้ป๋ออย่างมากค่ะ แน่นอนว่าเอฟเฟกต์ของการถ่ายทำจะดีและดีมากค่ะ เหตุผลที่หวังอี้ป๋อทำงานมากมายก่อนออกเดินทาง ก็คือด้านหนึ่งทำงานให้เสร็จ อีกด้านหนึ่งทักทายทุกคนล่วงหน้า เขาจะเข้าร่วมกลุ่มถ่ายทำจึงเน้นบทบาทและคาดว่าจะไม่มีเวลาอัปเดตข่าวสาร หวังอี้ป๋อได้เข้าร่วมกลุ่มแล้ว สภาพแวดล้อมไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิด บทบาทนี้เหมาะกับเขามาก และแน่นอนว่าบทบาทนี้จะเป็นอีกความก้าวหน้าครั้งสำคัญของเขา นอกจากนี้ยังจะมีกิจกรรมงานปาร์ตี้ต่างๆ ที่มีชื่อของเขาปรากฏ ทั้งหมดนี้เพื่อประโยชน์ของความนิยม เขายังคงยุ่งมาก และจะมีเวลาวิ่งไปรอบๆทั้งหมดนี้ได้อย่างไร เมื่อเร็วๆนี้เอ็ดฟอร์ดของเซียวจ้าน ได้ขึ้นแท่นอันดับแคทอายต่อเนื่อง 19 วัน คว้าอันดับ 3 ในรายการในปี 2021 ในเวลาเพียง 6 วัน กุยเย่ติดอันดับในรายการดัชนีตัวละครเวยปอ ได้กว่า 4 อันดับแรกในรายงานละครทีวีประจำสัปดาห์ ความพยายามที่ยอดเยี่ยมคือการดูแลที่น่าเชื่อถือ และมีความรับผิดชอบ ใครบ้างไม่รักเขา เป็นการยากที่จะบอกว่าละครเรื่องใดได้รับความนิยมมากที่สุด เมื่อเร็วๆนี้ แต่จะบอกว่าละครเรื่องใดที่มีการค้นหาที่มาแรงที่สุด ต้องบอกเลยว่าเอ็ดฟอร์ดขึ้นแท่นอันดับหนึ่งอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม ต่างจากเสี่ยวมินโฮมซึ่งอาศัยการค้นหาที่ร้อนแรง ในเนื้อเรื่องที่มีมากกว่า 2 ใน 3 ของการค้นหายอดนิยม และในเอ็ดฟอร์ดที่เกี่ยวข้องกับเสี่ยวจ้าน ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวเอกชาย2คน ชาวเน็ตบางคนถึงกับสกัดรายการค้นหาที่มาแรง ในช่วงเวลาเดียวกัน และผลปรากฏว่าเสี่ยวจ้านปรากฏบนการค้นหายอดนิยม 8 รายการพร้อมๆกัน อย่างไรก็ตาม แพลตฟอร์มดังกล่าวเพิ่งเปิดตัวกฎข้อบังคับใหม่ที่กำหนดให้ศิลปิน สามารถโพสต์การค้นหายอดนิยมได้เพียงครั้งเดียว โดยใช้ชื่อศิลปินในช่วงเวลาเดียวกัน น่าแปลกที่การตั้งคำถามของชาวเน็ต ไม่เพียงแต่ไม่ได้รับการตอบรับจากแพลตฟอร์มเท่านั้น แต่ยังถูกแบนหลังจากถูกส่งต่อ ซึ่งทำให้ชาวเน็ตรู้สึกตกตะลึง ชาวเน็ตตั้งคำถามว่าเสี่ยวจ้านควรจะถูกแบนเป็นเวลา 30 วัน จากการค้นหา 8 รายการยอดนิยม พร้อมๆกันหรือไม่ ก่อนหน้านี้ซอฟต์แวร์โซเชียลได้ประกาศกฎใหม่ ว่าสามารถโพสต์การค้นหายอดนิยมได้เพียงครั้งเดียว โดยใช้ชื่อศิลปินเท่านั้น ที่สามารถโพสต์ได้ในช่วงเวลาเดียวกัน แม้ว่าแฟนๆของคนดังหลายคน จะโพสต์ร้องเรียนหลังจากการมีการแนะนำกฎเกณฑ์ แต่ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็แสดงความเข้าใจ และหวังว่าจะได้เห็นข่าวที่มีความหมายมากขึ้น ในการค้นหายอดนิยม อย่างไรก็ตาม ไม่นานหลังจากการบังคับใช้กฎข้อบังคับนี้ ละครเรื่องใหม่ของเซียวจ้านเรื่องเอ็ดฟอร์ดก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการ และกฎดังกล่าวก็ถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว ชาวเน็ตบางคนสกัดกั้นหน้ารายการของการค้นหายอดนิยม และพบว่าในช่วงเวลาเดียวกัน มี 8 หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเซียวจ้านในรายการ ยังมีสถานการณ์เช่นนี้อยู่มากมาย และหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเซียวจ้าน ก็อยู่ในการค้นหายอดนิยมพร้อมๆกัน และมันก็กลายเป็นเรื่องธรรมดา ดูเหมือนว่ากฎนี้ใช้ไม่ได้กับเซียวจ้าน จากนั้นชาวเน็ตก็เริ่มตั้งคำถามกับแพลตฟอร์มและหวังว่าจะได้คำตอบ อย่างไรก็ตามชาวเน็ตไม่ได้รอการตอบกลับของแพลตฟอร์ม แต่รอการส่งต่อของการรีทวีต หลังจากนั้นหมายเลขบัญชีของชาวเน็ตก็ถูกแบนจากแพลตฟอร์ม เป็นเวลา 30 วัน และเขาสามารถใช้บัญชีเพื่อรีทวีตเนื้อหาที่เกี่ยวข้องและประท้วงเท่านั้น ทำไมเซียวจ้านถึงเป็น 8 การค้นหาที่มาแรง พร้อมกันได้ อันที่จริงด้วยความนิยมของเซียวจ้าน แม้ว่าเขาจะมี 18 การค้นหาที่ร้อนแรงในเวลาเดียวกัน ก็ไม่ใช่ข่าวใหญ่ แต่เป็นแพลตฟอร์มเพิ่งเปิดตัวกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง แน่นอนว่าสาเหตุส่วนใหญ่ ที่เซียวจ้านมักปรากฏในการค้นหายอดนิยม ก็คือละครเรื่องใหม่ของเขาประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เอ็ดฟอร์ดที่นำแสดงโดยเซียวจ้าน เป็นผู้นำในการจัดอันดับในวันแรกของรอบปฐมทัศน์ และชื่อเสียงของเขาก็ดีมากค่ะ แม้ว่าเซียวจ้านจะไม่ได้จบการแสดงมาก่อน แต่ทักษะการแสดงของเขานั้นยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ คราวนี้เซียวจ้านเล่นเป็นทหาร และเขาก็เข้าใจอารมณ์ของทหารเป็นอย่างดี แม้ว่าเขาจะเพียงแค่นั่งอยู่ที่โต๊ะ แต่ท่าทางของเซียวจ้านก็สูงและตรงมาก นอกจากนี้บทบาทของชุดตัวละครยังดึงดูดความสนใจของเซียวจ้านมากขึ้น กุยเย่ที่รับบทโดยเซียวจ้าน มีผลการเรียนดีเยี่ยม และเชี่ยวชาญทฤษฎีทางการทหาร มีความรับผิดชอบและมีภารกิจอย่างมาก เส้นทางแห่งอารมณ์ของเขาก็ขึ้นขึ้นลงลงมากขึ้น เมื่อเห็นการเลือกที่ยากของกุยเย่ระหว่างความรับผิดชอบและความรัก แฟนๆจึงมีความกระตือรือร้นในการพูดคุยในทันที และความนิยมในหัวข้อที่เกี่ยวข้อง ก็ยังคงสูงอยู่ตามธรรมชาติ จากมุมมองนี้ไม่ยากเลยที่จะเข้าใจว่าทำไมเซียวจ้านจึงสามารถมี 8 การค้นหาที่ร้อนแรง พร้อมๆกันได้ แต่ความร้อนแรงนี้เป็นสิ่งหนึ่ง และข้อบังคับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ชื่อเสียงและความสนใจของเซียวจ้านนั้น สูงกว่าบทบาทนำในละครยอดนิยมเรื่องอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเป็นการสะท้อนกลับของความนิยมส่วนตัวของเขาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และทำไมเซียวจ้านถึงได้รับความนิยมสูงเช่นนี้ หลายคนรู้ดีว่าเซียวจ้านเริ่มต้นจากละครคลาสสิกเฉินฉิงลิ่ง และตอนนี้เป็นเวลา 2 ปีครึ่งแล้ว ตั้งแต่เปิดตัวเฉินฉิงลิ่ง เซียวจ้านยังอยู่ในสภาพที่มีคู่แข่งไม่มากนัก ไม่เพียงแค่นั้น แฟนๆของเขายังน่ารักอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้เซียวจ้านยังได้ประสบกับเหตุการณ์ 227 ไม่นานหลังจากที่เขาโด่งดัง ซึ่งได้รวบรวมความรักของเขาไว้ในใจของแฟนๆอีกครั้ง แฟนๆหลายคนได้มีความเชื่อของพวกเขา ในการไล่ตามดาราหลังจากเหตุการณ์นั้น ดังนั้นแม้ว่าผลงานและชื่อเสียงของเซียวจ้านจะได้รับผลกระทบในระดับหนึ่ง แต่ความนิยมของเขาก็เพิ่มขึ้นมากจริงๆ อันที่จริงในฐานะนักแสดง ความนิยมเป็นเพียงส่วนหนึ่ง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือผลงานของเขา ถูกแผ่ขยายออกไปในอีกหลายๆประเทศ และทักษะการแสดงก็ยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ เซียวจ้านได้ออกผลงานเรื่องหมาป่าจอมราชัน ในปลายปี 2020 และอีก 3 เรื่องในปี 2021 ไม่ว่าจะเป็นตำนานจอมยุทธภูตถังซาน ละครเวทีเรื่องความฝันเหมือนความฝัน และเอ็ดฟอร์ด เขาได้ทำลายสถิติมากมาย นอกจากนี้เขายังค่อยๆเสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลง จากการแสดงละครไอดอลไปเป็นนักแสดงละครโทรทัศน์ ทำให้ผู้คนรู้จักเขามากขึ้น และได้รับความรักจากผู้ชมทางทีวีจำนวนมาก ได้ขยายวงของแฟนๆเพิ่มมากขึ้นไปอีก เขาเป็นไอดอลรุ่นเยาว์ที่เต็มใจที่จะทนต่อความยากลำบาก การทำงานหนัก และพรสวรรค์ของเซียวจ้านนั้นชัดเจนสำหรับทุกคน ทักษะการแสดงของเซียวจ้าน และทัศนคติที่ทุ่มเทก็ไม่ค่อยถูกมองข้าม สิ่งเหล่านี้คือข้อดีของเซียวจ้าน หากผลงานที่ตามมาของเซียวจ้าน สามารถรักษาระดับหนึ่งได้ ความนิยมของเขาก็จะคงอยู่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และยังมีโอกาสที่จะส่งผลกระทบต่อรางวัลอีกด้วย ละครโทรทัศน์เรื่องเอ็ดฟอร์ดได้รับความนิยมอย่างมากตั้งแต่ออกอากาศ โดยเฉพาะกู้อีเย่ที่รับบทโดยเสี่ยวจ้าน ขึ้นอันดับหนึ่งในรายการชื่อตัวละครในดัชนีเวยป๋อ และผลงานนี้ได้รับการจัดอันดับที่1ในความนิยมของทั้งเครือข่าย เป็นเวลา 19 วันติดต่อกัน ได้คว้าอันดับ 3 ในรายการในปี 2021 กระแสการค้นหาร้อนแรงยังไม่หยุด สามารถพูดเกินจริงได้ว่าละครเรื่องนี้ถล่มทลายเกินไปแล้ว จากช่วงเวลาที่หัวหน้าหมวดจางเฟยได้เสียสละตัวเอง ในแนวหน้าเพื่อช่วยกุ้ยเย่ชะตากรรมของกุ้ยเย่ถูกเปลี่ยนแปลงไป เขาโทษตัวเองและเสียใจ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจชดเชยอาสิวไปตลอดชีวิต เขาเลิกกับเจียงหนานเจิง อย่างน่าเศร้าและรับผิดชอบครอบครัวของจางเฟย เมื่ออาสิวรู้ว่าจางเฟยได้เสียสละ เธอไม่มีข้อตำหนิใดๆ เธอกลับบ้านเกิดและอดทนทุกอย่างอย่างเงียบๆ ดูแลแม่ที่แก่ชราของเขา และลูกเล็กๆ เธอรับภาระทั้งหมดเพียงลำพัง เป็นเพราะความแข็งแกร่งของอาซิวที่ทำให้เขารู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิม เขาไม่สามารถก้าวข้ามอุปสรรคนี้ในใจเขาไปได้ อันที่จริงกุ้ยเย่ได้ตัดสินใจเช่นนี้ และหัวใจของเขาก็ทรมานมาก ไม่เพียงแต่เขาจะเสียใจต่อเจียงหนานเจิง อาซิว แต่ยังรวมถึงตัวเขาเองอีกด้วย แต่เวลาจะรักษาทุกสิ่ง และอาซิวก็เป็นคนดีมากเช่นกัน 5 ปีต่อมา กู้อีเย่และอาซิวกลายเป็นคนรู้ใจซึ่งกันและกัน งานแต่งงานถูกจัดขึ้นเป็นพยานโดยเพื่อนร่วมงาน แม้ว่าจะเป็นเพียงอาหารง่ายๆ แต่คนที่สำคัญที่สุดที่อยู่รอบๆ และอาซิวก็สวมเสื้อผ้าชุดสีแดง และกู้อีเย่สวมเครื่องแบบทหาร และลูกของอาซิว เสี่ยวเฟยก็เติบโตมากขึ้นเช่นกัน ในฉากแต่งงาน คำพูดที่กู้อีเย่พูดนั้นโรแมนติก และพูดได้ดีมาก เผชิญหน้ากับอาซิว กู้อีเย่ได้สารภาพในที่สาธารณะว่า จากนี้ไปคุณจะเป็นเจ้าสาวของผม ผมจะทำให้คุณมีความสุข และมีความสุข มันคือหน้าที่และเป็นเกียรติอย่างยิ่งของผม ที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ผมจะดูแลคุณและลูกให้ดีที่สุด ผมผ่านมาหลายพันไมล์เพื่อจับมือคุณ ถึงแม้ว่าผมจะรู้ว่ามันคงจะยาก แต่ก็จะหวงแหนมัน คำพูดเหล่านี้ไม่เพียงแต่แสดงความรักต่ออาซิว แต่ยังให้ความเคารพ ทำให้อาซิวรู้สึกว่ากุยเย่แต่งงานกับเธอไม่มีความรับผิดชอบอีกต่อไป แต่ทำให้อาซิวรู้สึกว่าทั้งสองคนสามารถมีชีวิตที่ดีได้ เมื่อกุยเย่แต่งงาน แฟนๆของเซียวจ้านก็ร้องไห้ด้วยความดีใจ และแน่นอนว่าพวกเขาก็อิจฉาอาซิวมากที่สุด อย่างไรก็ตาม กระบวนการของงานแต่งงานควรจะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ดังนั้นตามเนื้อเรื่อง แฟนๆของเซียวจ้านก็ร่วมกันมอบของขวัญทางออนไลน์ ด้วยความปรารถนาดี ให้กูเย่และอาซิวแต่งงานกันอย่างมีความสุข ของขวัญของทุกคนก็เหมาะกับโอกาสนี้เช่นเดียวกัน มีอ่างใต้ชีสแตนเลส จักรเย็บผ้า จักรยาน และรายการเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เช่น ขวดน้ำร้อน ถ้วยน้ำชา วิทยุ ทีวี โทรศัพท์ นาฬิกา เครื่องซักผ้า เป็นต้น หากกรณีนี้เป็นเรื่องจริง บ้านของกุยเย่จะเต็มไปด้วยทุกคนในทันที พิธีแต่งงานนี้น่าสนใจอย่างมากค่ะ หลังจากที่ได้อ่านคอมเมนต์ของแฟนๆแล้ว ทั้งตลกและก็อบอุ่นมากเช่นกันค่ะ ครั้งนี้เซียวจ้านรับบทเป็นกุยเย่ เมื่อเทียบกับบทบาทก่อนหน้านี้ ตัวละครนี้สมบูรณ์กว่ามาก และทักษะการแสดงของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างมากเช่นกันค่ะ ซึ่งทำให้ผู้คนเห็นอกเห็นใจ เอ็ดฟอร์ดยังคงครองอันดับหนึ่งในรายการยอดนิยมของเครือข่ายทั้งหมด ตั้งแต่วันแรกที่ออกอากาศ สำหรับละครโทรทัศน์เรื่องนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง และเซียวจ้านในฐานะตัวเอกในละครเรื่องนี้ ที่รับบทเป็นกุยเย่ เพราะเรื่องราวในนั้นประทับใจมาก ประกอบกับการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเซียวจ้าน ซึ่งทำให้บทบาทนี้มีเสน่ห์ที่แตกต่าง ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา บทบาทของกุยเย่ลดลงอย่างมาก และช่วงเวลาสำคัญๆก็ถูกลบไปด้วย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากวิดีโอสั้น การสวมชุดสีแดงสำหรับกุยเย่จึงกลายเป็นประเด็นสนทนาของทุกคน วิดีโอที่เกี่ยวข้องมียอดดูมากกว่า 270 ล้านครั้ง และไม่เพียงแต่มือสมัครเล่นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงดาราหญิงและแบรนด์มากมายที่เข้าร่วมอีกด้วยนะคะ และทุกคนจะเพิ่มความแวววาวให้กับบทบาทของกุยเย่ แน่นอนว่าใครก็อยากเป็นเจ้าสาวของกุยเย่ และปรากฏการณ์ชุดแดงก็เต็มไปหมดบนเวยป๋อในวันนั้น ไม่เว้นแม้กระทั่งผู้ชาย หลายคนอาจคิดว่าพวกเขาเป็นแฟนของเซียวจ้าน ใครจะคิดว่าความนิยมของกุยเย่จะทำดัชนีวีแชทล่าสุดพุ่งสูงขึ้นถึง 79.957 ล้านครั้ง ในขณะที่ความนิยมของเซียวจ้านสูงเพียง 28.29 ล้านครั้ง แสดงให้เห็นว่ากุยเย่มีความนิยมสูงเกิน 50 ล้านครั้งของความนิยมของเซียวจ้าน ซึ่งเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ และหลายสิ่งหลายอย่าง สามารถเห็นได้โดยการเปรียบเทียบเท่านั้น และจากความนิยมของละครเรื่องเอ็ดฟอร์ดมีความนิยมสูงเพียง 1.906 ล้านครั้งเท่านั้น จึงเรียกได้ว่าเป็นความห่างที่เหนือชั้นกว่าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นชื่อที่หลากหลายของเซียวจ้านเท่านั้น แต่ยังได้แซงหน้าดัชนีวีแชทของถังซานที่สูงถึง 20.79 ล้านครั้ง เมื่อมีการออกอากาศเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานอีกด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ในการถ่ายทอดสด เพียงไม่กี่รายการของเซียวจ้านหลังจากความวุ่นวาย 10 เดือน ในเหตุการณ์ 227 การเปิดตัวการถ่ายทอดสดแรกของเขาสำหรับแบรนด์ Rose Only เป็นงานบันเทิงที่มีชีวิตชีวาที่สุดงานหนึ่ง มูลค่าสูงสุดของดัชนี WeChat ในวันนั้น สูงถึง 70.98 ล้านครั้ง ซึ่งต่ำกว่ามูลค่าของกุยเย่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบทบาทของกุยเย่เป็นที่รักของทุกคนอย่างแท้จริง เมื่อเร็วๆนี้วิดีโอของเซียวจ้าน ในขณะที่พักเบรกจากกองของเอ็ดฟอร์ดกำลังแพร่ระบาดไปทั่วอินเทอร์เน็ต จากวิดีโอเราสามารถเห็นเซียวจ้านกับรถยนต์ไฟฟ้าสองล้อ และความมหัศจรรย์ของความรักก็หมุนวนเป็นวงกลม และเขาก็เบลอเล็กน้อยทำให้ชาวเน็ตอุทานว่าเซียวจ้านอายุได้ 3 ขวบแล้ว ปรากฏว่าเซียวจ้านกำลังเล่นซุกซนในยามว่าง นอกจากจะเล่นกับรถยนต์ไฟฟ้าสองล้อแล้ว เมื่อเขามองออกไปและค้นพบฉากของเมฆที่กำลังลอยอยู่บนท้องฟ้า เขาก็กลายเป็นช่างภาพตัวน้อยในทันที และหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูป กับภาพของพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงาม น่ารักมากค่ะ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ